โดดโซ่ยบ่รอบนี่
ดึกแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
โอ้ยปลาขยงไหมนุ่น
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาพอ มาลุ่นไปคิริมาสุโขทัยพี่น้องกับเขยอุบลคนไกลบ้านครับพี่น้อง มาดักเอาหมองน้ำไหลนี่ครับน้อง <laughs> น้ำไหล
เดี๋ยวจากท่อน้อยเข้าเอา
ไปทั่วหน่อยแล้วพี่น้อง
โดดบ่ ดึงแล้ว นั่นสองตัว
สองพี่น้องสองปลาสอยตัวงามๆครับผม บรรยากาศสบายสบายครับ
เช้าวันนี้ไปเกาะแล้วเวลาเวียง
หอดอบอ้าวพี่น้องเอ้ย
ปลาบน
ตอนนี้ เป็นหนีกันเลยแล้วครับตอนนี้
ปลาบนดีเนี่ยเห็นปะ เห็นมาดูไกลๆมุมมีมุมมีผงกลางปลา
ไม่ผืนในกลาง อยู่ตรงกลางพี่น้อง เดี๋ยวมาดักเอาครับ ว่าสิเป็นจังไง
มันก็มันเลาะกลางเลยเพราะว่ามันมีอุโมงค์อยู่ตรงนู้น
นะ มันมีประตูนำในอีกหม่องหนึ่งนะครับมันเด่นอยู่เพื่อน นี่ก็ดักเอานี่แหละครับหม่องละห้ามเลยตัวสองตัวเองไข่ครับผม
เผื่อมันมาเป็นฝูง
หาปลาใหญ่มา
<laughs> มาโซ
โดดโซ่ครับผม เงียบพี่น้องครับ
ดึงแล้ว ปลากี่เดือด <laughs> ดิ้นยังแรงไหม
ดี
ปลาขยง
ปลาที่นี่ปลากระแง่งพี่น้องเลย มาเบิ่งกันครับมันสิมีปลาสอยมาอันนี้บ่
จะซอยมาเป็นฝูงไหม ลูดไอตัวนี้ใหม่ดิ ตัวตักอะลูดให้มันย่นไปทางนู้น มันจะตักง่าย
ปลาแง่งอยู่เนาะรอบนี้
มาสัก 4-5 ตัวดิติดมานั่น
ปลาสอยพี่น้องปลาสอยปลาสอยปลาสอย มันปลากระแง่งครับมันตึกตึกตึกกันนะพี่น้อง
ตัวนู้นป่ะ
ตึกมันตึกคือปลากระแง่งติดเนี่ยนะ
มันคือบะหมี่
เดี๋ยวปลาสอยก็ ไปแล้วพี่น้อง ตัวมันใหญ่พี่น้องเลย
And you let her go.
ตึงเลยพี่น้อง ตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้วเอ้าเสียงโทรศัพท์ก็เข้าบ้านเนี่ย
นี่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอ้าเสียงเพลงกลับมาพี่น้อง
<laughs>
Staring at the bottom of your glass,
อย่าเพิ่งโทรมาเด้ อ
hoping one day you'll make a dream last. But dreams
ดึงดึง
โอ้โอ้
โอ้ ไปก็สาม
ติด
ติดงาใหม่ขึ้นมาอีก
นี่ขึ้นมา โอ้ยโอ้ลงหันซ้ำพี่น้องเลย
เอาออกได้ปะ ฮะ
ฮะ
ล่วงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
เอา
ว่าเสียขึ้นมานะพี่น้องปลา ไอ้
งาใหม่ไหม
งาใหม่นะครับ มันเป็นทีเฉพาะกิจพี่น้องกำลังลงมานี่นะครับมองนี่ โอ้ยตัวปลาพี่น้องเอ้ย
ที่ ที่จะพูดฉุกเฉิน
คุณละ
เฮ้ยตัวงามงามไหม
ดักเอาสิจอบเอาสิพี่น้องเอ้ย
ได้ปุ่มนี่ยัง ทุกปุ่มก็ดีเนาะ
บรรยากาศก็ บ่ฮ้อนนะครับผมก็พอได้อยู่ได้ครับอันแดดก็ หนีแล้วครับ
<laughs> กาดเอื้อมคืมอยู่
เพิ่นก็ตอนเช้าเพิ่นก็มาอยู่กันหลายคนอยู่ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มกลับแล้วพี่น้องเดี๋ยวช่วงบ่ายเพิ่นก็สิมาใหม่นะไปพักกินข้าวกินหยังนะ
เผื่อปลามัน
แต่ผมก็สิยกฮอดประมาณช่วงเที่ยงๆบ่ายๆผมก็กลับแล้วครับ ยังมื้อแลงก็บ่ได้มายก
เอาเฉพาะนี่ก็พอ
ตอนเช้าครับน้อง ตอนเช้าเท่านั้นครับ เพราะว่าตอนบ่ายต้องไปแพ็คย่อส่งอีกครับมันก็แล่นส่งย่อนะครับ แล้วต่องานอีกก็เลยเอาแค่ส่งเช้าพี่น้อง ติดดีวันไหนก็ต้องกลับครับผม
เสียดายปลาก็เสียดาย มาแล้วมาแล้ว โอ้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  โอ้
โอ้ได้ไปไทยมานะพี่น้อง มันเป็นผ้าอยู่บ้างฮะ
ผ่าตัวหนึ่ง ออก บอกแล้ว
ติดนี่พี่น้อง
เดี๋ยวก็เกาะขยับมันถอยหลังมาทีละ มันเอ็นไปเรื่อยนะเห็นปะมันนักปลา มาบวนนะ
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วโอ้ยเหลือป่ะน้องเหลือป่ะเหลือป่ะ
ดึงแล้วดึงแล้ว เหลือ มันอยู่มุมนี้ไหม มันอยู่รอนี่ปลา สังเกตเบิ่งเลย วางเอียงมาถึง มาเลาะนี่
ถึงต้องฝ่างานเลยพี่น้องเอ้ย ตัวก็มีตัวงามครับปลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
ถึงอีกเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วทันบ่โอ
เร็วเร็ว้โอ้ยออกไปทั้งสอง เหลือตัวหนึ่ง ขนาดนี้ยังไม่ทันอยู่ <laughs> เอ้ย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มาทันซ้ำยอตึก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 อะ นี่วางเอียงมาทางนี้เนี่ย
อุตส่าห์ว่าฟ้าวงานได้พี่น้อง หายไปแล้วมั้ง เฮ้ยตึงแล้วพี่น้องตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว
ปลานี่บ่
หางานตัวนี้ ตัว
ตึกตึกเนี่ย แม่นมันไปแล้วบ่ตัวตึกตึก
ลงมาได้ที่นั่น ยังก็มาตึงอีกพี่น้อง แย่งหมดแล้ว
นั่นดิ
มาแล้วตัวนึงละกิ่งลงมาแล้วพี่น้อง
เป็นฝูงหายไปหน่อยเนาะ นี่มาอีกบ่ อะไร ตึกแล้ว
โอ้ยบ่ทันแล้วพี่น้อง
ตึกแล้วตึกแล้ว
บ่ทันแล้ว
ตึกแล้วเร็วเร็ว
บ่ทัน
ปลามันอยู่มุมนี้
รอมันอยู่
เออปลามันลอยอยู่แถวนี้ไหม สังเกตหลายรอบแล้วมันลอยอยู่ตรงนี้
สี่หาตัวปิ่งแซ่บพี่น้องปิ่งอิ่ม
เอียงมาทางนี้ได้ปะล่ะ
พิษไปนี่
เอาติดต้นนี้บ่
แม่ นะ
มันต้องทำเฉียงนะพ่อ
บ่เอียงนะครับผม
มันต้องทำเฉียงอ่ะ มันต้องทำเฉียงยื่นไปแล้ววางยอให้
มานี่ละ โดดโซ่ยบ่รอบนี่
ตึกแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
โอ้ยปลาขยงไหมนุ่น ปลากำลังมา
โอ้ ตักปลานี่กับมือพี่น้องเลย
ไม่ปึ๊ดทีเดียวก็ได้ปะ
โอ้ตัวปลาแง่มแง่พี่น้องเลย เดี๋ยวเอาปลาแง่มครับผม เดี๋ยวมันสิขาดโล่นะครับ ติดบนหลายดอกจนมาทีละโตสองโตมันปลากระแยงตัวใหญ่พี่น้อง
นี่มันสิพ่องโล
ตึกอีกเลยพี่น้องมา น้ำพัดหรือปลาพวกนี้
ลึกแล้ว
ปลาพี่น้องปลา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  มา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  ปลาคนเดียวน่ะเพิ่นหนีเบิดล่ะ เพิ่นแบกย่อกลับแล้วว่างั้น
ตรงนู้นยังเหลือมั้ยล่ะ อืม <laughs> คิดว่าไม่มีปลา <laughs> โอ้ย
โอ้ยไปไทยพี่น้องนี่ตัวงามนี่ไปไทย นี่ก็บ่มีปลาพี่น้องเอ้ย
ยอมันไม่ตึงเลย
โอ้ยที่ฝนน้ำเนี่ยยังโดดครับผม โอ้ยปลากระแยงอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย3 เส้นได้ยังสิ3 เส้นสบายเลย
อย่าดังไป
ตัวมันใหญ่นะครับผม มาตุ่นไปน้ำกันพี่น้อง ตึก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  ตำเดือเทือนี่
อืม
โอ้
โอ้ย
ยปุ่มนี่พี่น้อง มีแต่ปลาคุยแล้ว
หนึ่งตัวหนึ่ง
บโดดบหยังเลยครับ
ติดมาเป็นตุ่ม ติดมาเป็นตุ่มเลยจ้า ไม่มีการโดดนะจ๊ะ เด็ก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 
ว่าสิพาหมูมานำ
มาตัวเดียวโดโด ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้
โอ้ปลากุ้มพี่น้อง ปลากุ้มตัวแรกครับ มันคือสิบ่มีปลามันก็บ่โดดบ่หยัง
<laughs> เหมือนจะไม่มีปลา เงียบกิ๊บ ขึ้นมาถึงจะรู้
จะดียามันบ่ผ่าพี่น้องนี่ กูสิพ่นน้ำยังโดด ย่อมันตูดลึกนะครับ ปกติมันเกิดยังไงมา
ว่าหายไปมันก็ไม่หาย
ปลาสร้างก็สิ
ปลาสั่นไม่ค่อยคิดต่อมาแล้ว มันหก
โอ้ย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  ของห้ามปลาพี่น้องเลย ใหญ่หมดท่านน่ะนะ พอแล้วแต่ว่ามันได้ ตัวมันใหญ่เสียดายพี่น้องมันโดดไป
นั่นน่ะ
โอ้ย ดักไปเลยพี่น้อง ยกไปมาหมดแห้งครับต้องกลับแล้วพี่น้องมันได้เวลากลับแล้วครับปลากระติดพี่น้อง ไม่อยากกลับแต่ก็ต้องกลับมันได้เวลาแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูกันต่อครับผมโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ